สวัสดีครับพี่ก๊อฟนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับเกม Arknights นะครับ วันนี้เจอกันกับ Swire Elegant Witch นะครับ หรือ Swire Alter นะฮะ ต้องเอา Swire ออกมารีวิวก่อนด้วยเหตุผลว่าไลฟ์กาชาที่แล้วนะครับ ที่พูดถึง Swire อ่ะ ข้อมูลไม่ได้ทำการตรวจเช็คนะครับ มีส่วนผิดใน Skill Talent นะครับ แต่ข้อมูลในวันนี้จะแตกต่าง เพราะว่าพี่ได้ทดลองเองกับตัวแล้วนะครับ ได้ทำการปั้น Swire ไปถึงเลเวล หกสิบ อี สอง แล้วก็ได้ทำการอัพ Module X นะครับเลเวลสาม หลังจากที่ทดลองพี่ว่าตัวละครตัวนี้ก็น่าใช้พอสมควรนะครับ ไม่ได้แย่เลย ใครที่สนใจจะปั้นนะครับ ก็ลองดูคลิปนี้เป็นตัวอย่างนะครับ ในไลฟ์ที่แล้วเนี่ยถือว่าผิดพลาดไปแล้วก็ขออภัยด้วยนะครับ แต่ก่อนนั้นนะครับก็ขอบคุณ FanArt จากน้องจักรนะครับ เมื่อวานเรากาชากันสนุกกันมากนะครับ ได้ภาพน้องไปช่วยนะครับ แล้วก็ภาพนี้เป็นภาพ FanArt จากน้องกระดาษดำนะครับ เห็นว่าทำนายพี่จากโลกอนาคตเลย แต่ว่าไม่ได้เป็นดังนั้นนะฮะ เมื่อวานพี่ถือว่าโอเคเลยสำหรับกาชานะครับ ใครที่ไม่รู้ก็ลองไปดูย้อนก็ได้นะครับ แล้วก็อันนี้คือสื่ออัญเชิญจากเจ้าชอปเปอร์นะครับ ไหนๆนี่เป็นคลิปของสวายแล้วนะครับ ถ้าใครอยากได้สวายนะครับ ลองบูชาสื่ออัญเชิญของชอปเปอร์ไปใช้นะครับ เริ่มกันเลยนะครับ สวายเป็น Specialist สาย Merchant หรือก็คือแม่ค้าพ่อค้านะครับ เดิมทีมีอาจารย์ลีมีเจียมีมิสเตอร์นอตติงนะฮะ วันนี้ก็จะมีอีกเวอร์ชันหนึ่งนะครับ ความโดดเด่นของสายนี้ก็คือค่าลงสนามมันจะถูกมากเลย แล้วก็สมมุติว่าเราเอาออกจากนอกสนามไปนะ มันคล้ายๆกับพวกสายลงเร็วเลยนะครับ เพราะว่าเวลาลงสนามอีกรอบเนี่ยมันจะเหลือแค่ ยี่สิบห้า วินาทีเท่านั้นเอง แต่ว่ามีข้อเสียอยู่หนึ่งอย่างนะครับ ก็คือมันจ่ายถูกตอนต้นนะครับ แต่ว่าเราต้องจ่ายเลี้ยงเรื่อยๆ โดยทั่วไปนะครับ ก็คือทุกๆสามวินาทีเนี่ยจะต้องจ่าย สาม ดี พี หากไม่มีค่า ดี พี จ่ายนะครับ ก็จะออกนอกสนามไปเลยนะครับ สายนี้จะไม่แคร์ด็อกต้านะครับแล้วสายนี้นะครับไม่ว่าจะออกนอกสนามไปด้วยกรณีใดก็ตามนะครับ จะไม่คืนให้ซัก ดี พี เลย สมมติเราลื้อออกเองก็จะไม่คืนนะครับ ถ้าเป็นโอเปอเรเตอร์ทั่วไปนะครับ เวลาลื้อออกเนี่ยเราจะได้คืน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดังนั้นโดยหลักการพื้นฐานแล้วถ้าจะใช้สายนี้เนี่ยเราควรจะมีสาย Vanguard ดีๆ หรือว่าโอเปอเรเตอร์ตัวไหนก็แล้วแต่ที่สามารถผลิตค่า ดี พี เลี้ยงให้ได้ทั้งด่านนะครับ มาเรื่องที่หนึ่งนะครับ ค่า status ของสวายเนี่ยเลือดสูงสุดนะครับอยู่ที่ สองพันหกร้อยหกสิบ ถือว่าเยอะเลยนะครับ และ defense ที่ให้มาก็เยอะนะครับ สี่ร้อยห้าสิบเจ็ด แล้วก็บล็อกได้เพียงแค่หนึ่งเท่านั้นนะครับ ก็จะเป็นการ versus ตัวต่อตัว และจาก skill แล้วเนี่ยสวายเป็นตัวที่ตายยากมากนะครับ สรุปได้ตรงนี้เลยนะครับว่าสวายเป็นโอเปอเรเตอร์ที่มีความสามารถในการเอาตัวรอดสูงมากนะครับ เรื่องของพลังโจมตีนะครับ สามารถไปได้สูงสุดถึง แปดร้อยเก้าสิบห้า นะครับ แล้วก็ Attack Speed นะครับ อยู่ที่ หนึ่ง วิตี หนึ่ง ครั้ง สามารถเพิ่ม Attack ได้จาก Skill Talent หนึ่ง นะครับ จากการเก็บเหรียญ จาก Module X นะครับเลเวลสาม สามารถเก็บ Stack Attack นะครับได้สูงสุดถึง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สกิลที่สองนะครับสามารถโจมตีต่อครั้งจากขวดเนี่ยได้แรงถึง สองร้อยเปอร์เซ็นต์ และสกิลที่สามนะครับในการปามีดหนึ่งครั้งเนี่ยสามารถได้แรงได้สูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสามารถปาพร้อมกันได้ สิบ เหรียญ ซึ่งพอเราคูณทั้งหมดเข้าแล้วนะครับในจุดสูงสุดของสวายเนี่ยสามารถโจมตีในการใช้สกิลนะครับต่อฮิตเนี่ยได้ สองพัน ถึง สองพันเจ็ดร้อย นะครับ ส่วนการโจมตีพื้นฐานเมื่อเก็บ stack เหรียญครบเนี่ยจะโจมตีได้สูงสุด หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ ยิ่งเป็นสกิลที่สามสามารถโจมตีได้สองฮิตด้วยนะครับเรื่องความสามารถในการสร้างความเสียหายทางกายภาพสามารถสรุปได้ว่าเป็นโอเปอเรเตอร์ชั้นดีเลยนะครับ เรื่องที่สามนะครับความสามารถในการลงสนามนะครับก็ค่าร่ายในการลงสนามค่อนข้างถูกนะครับอยู่ที่เก้านะครับถ้าเราทำโพถึงสุดท้ายได้ก็คือเหลือเจ็ดนะครับถือว่าถูกมากนะครับแต่ว่าต้องไปจ่ายเอาในสนามนะครับทุกๆสามวิจ่ายสามถ้าทำโมดูลทุกๆสามวิจ่ายสอง แล้วหากเราลื้อออกนะครับแล้วลงใหม่จะใช้เวลาลงสนามแค่ยี่สิบห้าวินาทีคือใช้แทนสายลงเร็วได้เลยนะครับแต่ว่าในตอนเบื้องต้นเนี่ยจะ Attack เบานะครับเพราะว่ามันต้องเก็บ Attack จากการสะสมเหรียญก่อนอย่างน้อยก็คือสามสิบวิถึงจะเต็มครับ สรุปข้อที่สามถ้าเทียบกับสายลงเร็วแล้วเนี่ยการโจมตีเบื้องต้นจะเบานะครับมันจะค่อยๆเก็บคือมันเหมาะที่จะตั้งอยู่สักพักครับอย่างน้อยสามสิบวินาที ทีนี้เรามาศึกษาเชิงละเอียดนะครับเริ่มด้วยสกิล Talent ของ Swire นะครับสกิล Talent หนึ่งนะครับจะได้มาตั้งแต่ อี ศูนย์ เลยนะครับบอกว่าเมื่อใช้งานสกิลนะครับซึ่งสกิลที่หนึ่ง สองนะครับเป็นสกิลแบบ passive คือลงไปปุ๊บติดเลยแล้วสกิลที่สามต้องรอห้าวิถึงสกิลจะติดนะครับแล้วมันก็ติด auto เอาว่า ขณะที่สกิลใช้งานอยู่นะครับแล้ว Swire ทำการใช้ ดี พี นะครับจากการที่เราต้องจ่ายเลี้ยงเนี่ยทุกๆสามวิจ่ายสาม สวายจะได้รับหนึ่งเหรียญนะครับซึ่งเหรียญจะเอาไปใช้ในสกิลที่หนึ่ง สอง สามนะครับคือทุกสกิลใช้เหรียญหมดเลยเอาว่าทุกๆสามวิสวายจะได้หนึ่งเหรียญนะครับ ถ้าขึ้น อี หนึ่ง นะครับ เมื่อได้เหรียญมาสวายจะได้ Attack ด้วย สามเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งสามารถเก็บได้ห้า stack ถ้าขึ้น อี สอง นะครับจะได้ Attack อีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับและเก็บได้เพิ่มอีกสาม stack นะครับยิ่งถ้าไปถึงโพห้าได้นะครับจะได้เก็บอีกหนึ่ง stack นะครับยิ่งถ้าทำ Module X Level สองนะครับจะเพิ่ม Attack ได้อีกหนึ่งสรุปตรงนี้นะครับถ้าขึ้น อี สอง นะครับได้หนึ่งเหรียญจะได้ Attack มาสี่นะครับซึ่งสามารถเก็บได้แปด stack นะครับแต่ว่าถ้าไปถึงโพห้าเนี่ยจะเก็บได้เก้า stack ยิ่งถ้าทำ Module X Level สองนะครับจะได้ Attack อีกหนึ่งคือเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นจุดสูงสุดนะครับเรื่องของ Attack เนี่ยก็คือเก็บได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเก็บได้สูงสุดเก้า stack ก็คือถ้าเราเอาสวายลงสนามไปเนี่ยรอ ยี่สิบเจ็ด วินาทีนะครับจะได้ Attack เพิ่มเป็น สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ และส่วนที่เมื่อคืนพี่ผิดนะครับ แต่ว่าอันนี้คือถูกแล้วนะครับ เอาว่าเมื่อเราขึ้น อี สอง นะครับ ทุกๆ ครั้งที่สกิลเปิดใช้งานนะครับ จะได้ หนึ่ง เหรียญฟรี แล้วสำหรับคนที่ทำโมดูล X Level สาม นะครับ จะได้อีก หนึ่ง เหรียญฟรี เอาว่าจะได้ฟรี สอง เหรียญนะครับ ทุกๆสกิลที่เปิดใช้งานเนี่ย ถ้าเป็นสกิลที่หนึ่งนะครับ เป็นสกิล passive คือลงสนามปุ๊บเนี่ยได้ฟรี สอง เหรียญนะครับ แล้วก็สกิลที่สองเนี่ยลงปุ๊บนะครับ เป็นสกิล passive ได้ สอง เหรียญ แล้วก็ไม่ได้อีกแล้วนะครับ แต่สกิลที่ สาม แตกต่าง เอาว่าทุกครั้งที่สกิลที่ สาม ติดนะครับ จะได้ฟรี สอง เหรียญนะครับ ซึ่งสกิล Talent หนึ่งนะครับ ได้จากการอัปเกรดโมดูล X นะครับ โมดูล X เนี่ย วิธีการทำนะครับ พาสวายไปสะสม damage หกหมื่น ง่ายๆนะครับสองนะครับทำการนำสวายไปผ่านด่าน ห้าขีดสอง นะครับ ให้ได้ สาม ดาวโดยใช้สวายนะครับฆ่าศัตรู สิบห้า ตัวง่ายๆ เมื่อเราได้โมดูล X มาเนี่ย สวายจะเพิ่ม เอช พี Max นะครับ จาก หนึ่งร้อยสามสิบ เนี่ย ที่เลเวลหนึ่งนะครับ แล้วสูงสุดอยู่ที่ สองร้อย และมีการเพิ่ม Attack และ Defense ด้วยนะครับ Attack เนี่ยสามารถเพิ่มได้สูงสุดนะครับ สี่สิบ นะครับ ที่โมดูล X Level สาม นะครับ แล้วก็ Defense ได้สูงสุด ห้าสิบ นะครับ ซึ่งค่อนข้างโอเคเลย ได้ทั้งอึดทั้งแรงนะครับ แล้วจะไปเปลี่ยนสกิลอัตลักษณ์นะครับ เพราะว่าทุกๆ สาม วินาทีเนี่ย ปกติคือต้องจ่าย สาม แต่โมดูลนี้จะช่วยลดเหลือ สอง นะครับ ทุกๆ สาม วินาทีจ่าย สอง ขนาดตรงนี้คือโอเคแล้วสำหรับสาย Merchant นะครับ เพราะว่าเราจ่ายถูกนะครับ แต่ว่ามันจะไปอัปเกรดสกิล Talent หนึ่งเนี่ย ช่วยให้ได้ Attack เพิ่มได้ Stack เพิ่ม แล้วถ้าทำโมดูล X Level สาม นะครับ จะได้เหรียญฟรีอีก หนึ่ง เหรียญเมื่อสกิลเปิดใช้งานนะครับ เอาว่าอาจจะไม่ฟังดูเวอร์เหมือนเมื่อคืนนะครับ ขออภัยด้วยเมื่อคืนนะ แล้วก็เรื่องของโมดูลอื่นนะครับ ถ้าอนาคตมีการอัปเดตนะครับ จะมาเสริมให้นะครับ ทีนี้เราไปดูสกิล Talent สอง นะครับ สกิล Talent สอง บอกว่า สกิลนี้จะได้ตอนขึ้น Elite สอง นะครับ สกิลนี้จะทำงานเมื่อสวายได้รับ damage จะถึงตายนะครับ แล้วเรามี ดี พี เพียงพอจ่ายเนี่ย เอาว่าการตายครั้งแรกเนี่ย ถ้าเรามี ห้า ดี พี เนี่ย สวายจะไม่ตายนะครับ แล้วก็จะฟื้น เอช พี มาเป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าทำโพสามนะครับ จะได้ เอช พี มาอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ครั้งแรกนี่คือจ่ายถูกนะครับ จ่าย ห้า ดี พี แต่ว่าถ้าเป็นครั้งต่อๆไปนะครับ มันจะต้องจ่าย ดี พี เพิ่มอีก สอง เท่านะครับ เอาว่าครั้งแรกเนี่ยตายจ่าย ห้า ครั้งที่สองถ้าตายอีกนะครับจ่าย สิบ ครั้งที่สามถ้าตายอีกจ่าย ยี่สิบ แล้วก็คูณ สอง เข้าไปเรื่อยๆ เอาว่าตราบใดที่เรายังมี ดี พี จ่ายนะครับ สวายก็จะไม่ตาย โดยส่วนใหญ่ด่านทั่วไปเนี่ยมันเก็บ ดี พี ได้ เก้าสิบเก้า นะครับ เอาว่าโดยทั่วไปแล้วก็ แปดสิบ ก็จ่ายกันไม่ไหวละ แต่สำหรับด่านที่มันสามารถเก็บ ดี พี ได้เกิน เก้าสิบเก้า เนี่ยก็อาจจะมี หนึ่งร้อยหกสิบ ให้จ่ายก็ได้นะครับ สกิล Talent นี่คือนับเป็นฮิตนะครับ ถ้าสวายโดนแบบ ห้า ฮิตแล้วก็ตายทุกฮิตเลยเนี่ยก็คือจ่าย ห้า สิบ ยี่สิบ สี่สิบ แปดสิบ อย่างการโจมตีของลุงแพตติออดเนี่ยกับกระซวกมาทีนี่คือหลายฮิตเลย อันนี้คือสู่ขิตแล้วก็ระหว่างนี้คือจ่ายไปเท่าไหร่ก็ไม่รู้นะครับ ดี พี น่าจะหมดหลอดนะครับ เอาว่าสวายถ้าสมมุติโดนการโจมตีหลายๆฮิตที่รุนแรงมากเนี่ยก็ทนไม่ได้นะครับ คือนับกันเป็นฮิตๆเลย ซึ่งจะเอาท่านี้ไปแท้งอะไรนั้นนะครับ ก็ลองพิจารณาดูแล้วกันว่ามี ดี พี จ่ายหรือเปล่านะครับ แวะสกิลฐานของสวายนิดนึงนะครับ อี ศูนย์ นะครับ เมื่อสวายเอาไปไว้ในห้อง Trading Post นะครับ รับออเดอร์ไวขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หากขึ้น อี สอง Trading Post เหมือนกันนะครับ จะช่วยรับออเดอร์ไวขึ้น สี่เปอร์เซ็นต์ ตามจำนวน หนึ่ง ออเดอร์สูงสุด หนึ่ง ออเดอร์ limit ที่เพิ่มโดยเจ้าหน้าที่คนอื่นนะครับ เพราะว่าสวายไม่มีออเดอร์สูงสุด ถ้าคนอื่นมี สอง limit นะครับ ก็จะได้ แปด ถ้าคนอื่นมี สี่ อย่างป๋าซิมาแอดเนี่ย ก็จะได้เพิ่มมา สิบหก นะครับ พี่ยังไม่รู้เลยว่าจะเอาไปใช้ combo กับใครดี เพราะทีมเดิมเนี่ยซิมาแอดจะอยู่กับเจียนะครับ ซึ่งได้เยอะเลย อันนี้ฝากเป็นหน้าที่ของน้องๆ ช่วยพี่ดูหน่อยนะครับ ว่าสกิลฐานของสวายเนี่ยเหมาะเอาไป combo กับใครบ้างนะครับ และได้กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ คุ้มไหมนะฮะ หากใครสนใจดูที่คอมเมนต์นะครับ อาจจะมีคนตอบอยู่ตรงนั้นนะครับ ถ้าสมมติมีคนตอบเดี๋ยวพี่จะปักหมุดให้นะครับ มาดูสกิลการต่อสู้บ้างนะครับ สกิลที่หนึ่งนะครับเป็นสกิล passive คือลงสนามได้เลยนะครับ แล้วก็สกิลนี้จะเก็บเหรียญได้สูงสุดนะครับ สองเหรียญที่เลเวลเจ็ดนะครับ แล้วก็สามเหรียญที่ Master หนึ่ง สกิลที่หนึ่งบอกว่านะครับ หากเพื่อนนะครับในระยะ แปด ช่องรอบตัวเนี่ยมี เอช พี น้อยกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวเองก็ได้นะครับ อันนี้จะทำการใช้ หนึ่ง เหรียญนะครับ แล้วการโจมตีครั้งต่อไปเนี่ยจะทำการ heal เพื่อน หนึ่ง เป้าหมายนะครับ ซึ่งจะ heal แรง ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เลเวลเจ็ดนะครับ แล้วก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ Master สาม ตาม Attack ของ สวาย นะครับ ก็คือสกิล heal นั่นเอง สกิลนี้หากจะคุ้นๆนะครับ ก็คล้ายๆสกิลหนึ่งของซาเลียนะครับ ซาเลียเนี่ยสามารถ heal ได้สูงสุด หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลย คือซาเลีย heal ได้แรงกว่านะครับ แต่เงื่อนไขนะครับก็คือถ้าเลือดต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซาเลียจะ heal อันนี้เมื่อเลือดต่ำกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สวายจะ heal แต่ว่าของซาเลียเนี่ยมันจะเก็บเป็นชาร์จนะครับ เก็บได้สูงสุด สาม ชาร์จ ของสวายก็เหมือนกันนะครับ เอาว่าถ้าขึ้น Master หนึ่งนะครับ เก็บได้ สาม เหรียญ เหรียญกับชาร์จทำงานต่างกัน ชาร์จเนี่ยก็คือถ้าเลือดถึงเงื่อนไขปุ๊บ heal เลย แต่สำหรับสกิลนี้นะครับ เอาว่าเมื่อเลือดถึงเงื่อนไขคือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันจะทำการเปลี่ยนการโจมตีครั้งถัดไปเป็น heal นะครับ จะไม่โจมตีจะเป็น heal แทน แล้วขณะที่ตีก็จะไม่ heal เนื่องด้วย Attack Speed นะครับ อยู่ที่ หนึ่ง วิ ไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่ครับ มันค่อนข้างเร็วนะครับ แล้วก็ใช้งานเป็น <laughs> ซาเลียได้นะครับ หากมี ดี พี จ่ายนะครับ ประเด็นที่สองนะครับ เนื่องด้วยสวายเนี่ยต้องเก็บเคาน์เตอร์จากสกิล talent หนึ่งจากการเก็บเหรียญนะครับ ดังนั้นกว่าจะ heal ได้แรงสุดนะครับ ก็ต้องรอ ยี่สิบเจ็ด วินาทีนะครับ แล้วก็ถ้าขึ้นเลเวลเจ็ดนะครับ heal ได้ต่อฮิตนะครับ อยู่ที่ เจ็ดร้อยสี่สิบหก และจะขึ้น Master สามท่านี้นะครับ ซึ่งคนไม่นิยมนะครับ อยู่ที่ หนึ่งพั พันแปดสิบห้า นะครับ ขึ้น Master สาม ถือว่า heal ค่อนข้างแรงนะครับ แล้วก็เก็บเหรียญได้เร็วกว่าซาเลียเก็บ เอ เอส พี นะครับ สกิลนี้มันเด่นตรงนี้ครับ ถ้าสมมุติว่าทำ Module X นะครับ เลเวลสาม คือลงปุ๊บเนี่ยได้ สอง เหรียญเลยนะครับ แล้วก็ heal ได้ สอง ทีเลย แล้วก็ สาม วิถัดไป heal ได้อีกทีหนึ่ง เห็นว่าเป็นหมอด่วนได้นะครับ แล้วก็ทุกๆ สาม วิเนี่ย heal ได้ครั้งหนึ่ง ก็ถือว่า heal เร็วนะครับ ปกติแล้ว healer เนี่ยจะ heal ทุกๆ สองจุดแปดห้า วินาที อันนี้ทุกๆ สาม วิ heal ทีเนี่ยก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ไม่แย่แล้วก็ถือว่า heal แรงเป็นพันได้เลยถ้าขึ้น Master สาม เอาว่าถ้าใครชื่นชอบทักษะ heal ด่วนๆแบบนี้นะครับ แล้วก็เป็นสายระยะประชิดด้วย สำหรับบางคนอาจจะเอาไปเปรียบเทียบกับเจียนะครับ เจียสกิลที่สองเนี่ยสามารถ heal เพื่อนได้จากการโจมตีนะครับ ซึ่ง heal ในระยะ แปด ช่องรอบตัวเหมือนกัน ซึ่งเจียก็เป็นสายพ่อค้าเหมือนกัน ถามว่าตั้งแล้วเนี่ยก็จ่ายเท่ากันนะครับ จ่าย สอง ทุกๆ สาม วินาที heal ต่อครั้งของเจียจะเบากว่า แต่ว่าเจียเนี่ยมัน heal จากการโจมตีใช่ไหมครับ ถ้ามีศัตรูอยู่ด้วย Attack Speed หนึ่ง วินาทีเนี่ย ดังนั้นเจียมันจะ heal ได้ถี่กว่า ถ้ามีศัตรูนะครับ แต่ถ้าไม่มีศัตรูเนี่ยเจีย heal ไม่ได้ สวาย heal ได้นะครับ ขอสรุปสกิลหนึ่งนะครับว่าเป็นสวายหมอด่วนนะครับ จะเรียกว่าหมอเถื่อนแบ็คแจ็คก็ได้นะ เพราะว่าต้องมีตังค์จ่ายด้วยนะครับ แล้วก็รักษาค่อนข้างโอเคเลยนะครับ <laughs> ทีนี้มาดูสกิลที่สองกันนะครับ สกิลที่สองเป็นสกิล passive นะครับ ที่เลเวลเจ็ดสามารถเก็บได้ สี่ เหรียญนะครับ เก็บได้ ห้า เหรียญเมื่อ Master สอง สกิลนี้บอกว่าทุกครั้งเมื่อมีพื้นที่ว่างนะครับ เป็นด้านบน สอง ช่อง ด้านล่าง สอง ช่อง ซ้าย สอง ช่อง ข้างหน้า สอง ช่องนะครับ ก็คือเป็นรูปบวกนะครับ แต่ว่าหากมีพื้นว่างแล้วมีเหรียญ จะทำการใช้จ่าย หนึ่ง เหรียญเพื่อวางแชมเปญระเบิดบนพื้นนะครับ ศัตรูที่เหยียบโดนนะครับ จะโดน damage กายภาพนะครับ แรง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เลเวลเจ็ดนะครับ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ Master สาม หนึ่ง ขวดโดนได้ หนึ่ง เป้าหมายเท่านั้นนะครับ คนที่เหยียบเท่านั้น และเป้าหมายจะติดสถานะ slow ด้วยนะครับ สอง วินาที แล้วก็มีเงื่อนไขด้วยนะครับ บอกว่าหากแชมเปญเนี่ยอยู่ในสนามครบ สาม วินาที อานุภาพของแชมเปญนะครับจะแรงขึ้นนะครับ ก็คือจะโดน damage เพิ่มอีก หนึ่ง ฮิต พี่คำนวณมาให้นะครับ ที่เลเวลเจ็ดเนี่ย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ในจุดสูงสุดของสวายจะโดน สองพันสามร้อยสี่ นะครับ ต่อฮิตนะครับ ก็สามารถคูณ สอง ได้เมื่อแชมเปญอยู่ สาม วินะครับ แล้วที่ Master สาม นะครับ แรงได้สูงสุดถึง สองพันเจ็ดร้อยสิบเอ็ด แรงนะครับ แล้วก็โดนได้ สอง ฮิต แล้วจากภาพตัวอย่างที่เห็นเนี่ยเห็นไหมว่าเมื่อขวดมันหายไปเนี่ย สวายมีเหรียญ สวายจะวางขวดต่อได้เลยนะครับ แล้วก็ศัตรูขนาดนั้นมันจะโดน slow ใช่ไหม มันก็จะเออบัดเหยียบอีกขวดหนึ่งง่ายๆเลยนะครับ แล้วก็ถ้ามีเหรียญอีกวางอีกวางอีกนะครับ หากศัตรูยังเคลื่อนไหวอยู่ในช่องนั้นนะครับ แล้วเราสามารถวางขวดได้เนี่ย เอาว่ามันจะโดนเรื่อยๆครับ ซึ่งความเสียหายของท่านี้บอกเลยนะครับ มหัศจรรย์ใช้ได้สะดวกสบายมากเลยครับ ลงสนามได้ฟรีสองขวดนะครับ วางก่อนเลย แล้วทุกๆสามวินาทีวางหนึ่งขวด ทุกๆสามวินาทีวางหนึ่งขวดนะครับ ถ้าอยู่ในสนามครบ ยี่สิบเจ็ด วินาที ก็คือ stack attack เต็มนะครับ ก็จะเป็นขวดที่แบบสมบูรณ์แบบที่สุดนะครับ ยิ่งถ้าศัตรูไม่เข้ามาเนี่ย ขวดแชมเปญอยู่ครบสามวินาทีเนี่ยจะโดนเป็นลูกสองฮิตด้วย เหมาะที่จะเอาไปใช้แบบสาย เอ เอฟ เค นะครับ แล้วก็เอาลงไปตั้งนะครับ แล้วก็ไม่รื้อไปไหนแหละ อยู่ตรงนั้นเลยนะครับ ก็มีขวดวางเรียงรองเรียงรายเลย แล้วก็ถ้ามาเหยียบปุ๊บก็วางขวดมาก็เดี๋ยววางนะครับ ก็ค่อนข้างดีเลยนะครับ พี่ค่อนข้างชอบท่านี้ แล้วก็เป็นท่าที่นิยมขึ้น Master สามมากที่สุดนะครับ สกิลสองของสวาย แต่มีข้อเสียที่ต้องพึงระวังนิดนึงนะครับ เอาว่าถ้ามีขวดอยู่เนี่ย ช่องนั้นเราจะวางโอเปอเรเตอร์ไม่ได้นะครับ แล้วเราจะลื้อขวดก็ไม่ได้ ด้วยเหตุผลที่ว่าพอเราลื้อขวดออกน่ะ สวายก็จะวางขวดแข่งนะครับ คือโดยหลักการก็คือเราต้องลื้อขวดแข่งกับแกจนเหรียญแกหมดนะครับ พอเหรียญหมดเนี่ยจะมีช่องว่างสามวินาทีให้เราลงโอเปอเรเตอร์นะครับ หรือจะลื้อสวายออกไปเลยก็ได้ เดี๋ยวค่อยมาตั้งใหม่ก็ได้ เพราะว่าสวายมันลงสนามอีกรอบเร็วอยู่แล้วนะครับ แล้วก็จากที่ไปลองใช้มานะครับ ท่านี้ถือว่าประทับใจพี่มากนะครับ จะขึ้น Master สามใช้ไปยาวๆเลย น่าจะได้เห็นพี่ใช้สวายท่าสองบ่อยนะครับ มาดูสกิลที่สามนะครับ สกิลที่สามเป็นสกิลแบบ auto ใช้ cost ห้าที่เลเวลเจ็ดเป็นต้นไปนะครับ เอส พี มาตามระยะเวลานะครับ ลงสนามไม่ได้ เอส พี นะครับ สกิลนี้สามารถปิดใช้งานได้นะครับ เมื่อปิดใช้งานเนี่ยจะเป็นการใช้เหรียญ ซึ่งสกิลนี้สามารถเก็บได้สูงสุด สิบ เหรียญนะครับ ตั้งแต่เลเวลเจ็ดเป็นต้นไปเลยนะครับ เมื่อทำการเปิดใช้งานสกิลนี้นะครับ อันนี้คือเปิดนะครับ สวายจะเปลี่ยนการโจมตีเป็นการโจมตีสองฮิตนะครับ แล้วบอกว่าถ้าฆ่าศัตรูได้เนี่ยจะได้เพิ่มอีกหนึ่งเหรียญนะครับ จะมีเงื่อนไขในการเก็บเหรียญอีกหนึ่งเงื่อนไขนะครับ เมื่อฆ่าศัตรูได้ แล้วสกิลนี้เวลาไม่สิ้นสุดนะครับ เอาว่าเมื่อมันติด auto ปุ๊บจะเป็นการโจมตีสองฮิตไปเรื่อยๆเลยนะครับ แล้วก็ฆ่าศัตรูได้เหรียญนะครับ แล้วก็เก็บเหรียญได้สูงสุด สิบ เหรียญ ซึ่งสกิลนี้ปิดได้ใช่ไหมครับ เมื่อทำการปิดใช้สกิลเนี่ยจะทำการใช้เหรียญทั้งหมดนะครับ โจมตีศัตรูด้านหน้านะครับ แบบสุ่ม ซึ่งระยะโจมตีก็คือหนึ่งช่องข้างหน้าสั้นๆนะครับ แต่เท่าที่ไปลองมานะครับ สกิลนี้มันเหมือนหนึ่งช่องครึ่งนะครับ เพราะว่าช่องที่สองเนี่ยมันเหมือนจะมีเอฟเฟกต์อะไรขึ้นจางๆนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าอยู่ริมสุดเนี่ยไม่ได้นะครับ แต่ว่าอยู่ตรงกลางของช่องที่สองเนี่ยมันจะโดนด้วยนะครับ เอาว่าศัตรูถ้ายืนตรงนั้นน่ะกี่ตัวก็แล้วแต่นะครับ จะสุ่ม ถ้ามีตัวเดียวก็โดนไปเลยนะครับ ทุกเหรียญ ซึ่งแต่ละเหรียญนะครับสร้างความเสียหายได้ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่เลเวลเจ็ดนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ Master สาม ซึ่งแต่ละเหรียญนะครับจะมีแรงผลักด้วย ที่เลเวลเจ็ดนะครับจะเป็นแรงผลักแบบเบานะครับ ใครจะเอาคำนวณก็คือศูนย์นะครับ ซึ่ง ถ้าขึ้น Master สามนะครับ อันนี้คือจำกัดเลย Master สามนะครับ แรงผลักของแต่ละเหรียญนะครับ จะกลายเป็นแรงปานกลาง ซึ่งคือแรงหนึ่งนะครับ ซึ่งถือว่าเออช่วยในการผลักศัตรูได้เยอะมาก เอาว่าถ้าใครอยากจะไปผลักศัตรูเป็นชิ้นเป็นอันเลยเนี่ยต้องขึ้น Master สามนะครับ ว่าด้วยความแรงของสกิลนี้นะครับ เอาว่าการโจมตีพื้นฐานของ Swire เนี่ยสามารถโจมตีได้แรงสุดถึง หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบห้า นะครับ ซึ่งสกิลนี้เวลามันติดขึ้นมาเนี่ยก็จะตีเป็น สองฮิตนะครับ ซึ่งพอคำนวณเป็น ดี พี เอส มันเยอะนะครับ สองพันเจ็ดร้อย นะครับ ส่วนความแรงในการปาเหรียญนะครับ ที่เลเวลเจ็ดเนี่ยแรงต่อเหรียญนะครับ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบเจ็ด นะครับ ที่ Master สาม สองพันสามสิบสาม ซึ่ง สิบ เหรียญก็คือคูณ สิบ เข้าไปนะครับ ก็เป็น สองหมื่น เลย ส่วนตัวนะครับพี่ว่าสกิลนี้มันมีการใช้งานอยู่ สอง แบบก็คือถ้าใครชอบการโจมตีแบบ สอง ฮิตนะครับ เอาว่าแค่เลเวลเจ็ดเนี่ยก็สุดแล้ว เพราะว่ามันไม่มีบวก Attack จากตรงนี้นะครับ ใครที่ชอบ damage จากการปามีดเนี่ยเอาว่า Master สามก็ได้นะครับ แต่ถ้าใครชอบในการผลักศัตรูออกไปเนี่ย อันนี้ต้อง Master สามเท่านั้นนะครับ เพราะว่าแรงผลักมันขึ้นเยอะเลย ในท้ายที่สุดนี้นะครับ ขอสรุปว่าสวายเนี่ยความสามารถนะครับรอบด้านมากว่าสกิลที่หนึ่ง heal เพื่อนได้ สกิลที่สองเนี่ยก็คือวางกับดักได้แล้วกับดักเนี่ยมี slow ด้วยนะครับ สกิลที่สามมันใช้งานเหมือนพวกสายผลักได้นะครับ และด้วยความสามารถของสกิล Talent สองเนี่ยก็คือความสามารถในการเอาตัวรอดสวายสูงนะครับ ตายยากถ้าเรามี ดี พี จ่าย ซึ่งข้อเสียของสวายเนี่ยก็คล้ายกับพวกค้าทั่วไปนะครับ ถ้าเราไม่มี ดี พี จ่ายเนี่ยจะเล่นลำบากมากเลย แล้วก็สวายค่อนข้างต้องการอยู่นานนะครับ อย่างต่ำมันก็ ยี่สิบเจ็ด วินาทีเพื่อจะให้ stack เหรียญเต็มอ่ะ ระหว่างนั้นก็ต้องเก็บเหรียญด้วยเพื่อจะได้วางขวดหรือว่า heal เพื่อน ซึ่งสกิล Talent สอง ถ้ามี Talent จ่ายก็จะสามารถฟื้นคืนชีพได้เรื่อยๆ ดังนั้นสวายจะเป็นตัวที่เออว่าอยู่นานอ่ะ ต้องการจะอยู่นานแล้วก็ต้องการจะเอ่อกินค่า ดี พี เรื่อยๆครับ เพื่อลบข้อด้อยตรงนี้นะครับ ก็ต้องทำโมดูล X นะครับ ทุกๆ สาม วิก็จะจ่ายแค่ สอง ซึ่งทำโมดูลแค่ขั้น หนึ่ง ก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องไปถึงขั้นที่ สาม ขั้นที่ สาม จะช่วยได้เหรียญฟรีตอนสกิลทำงานเนี่ยหนึ่งเหรียญเท่านั้นเองนะครับ ก็ อำนวยความสะดวกนิดหน่อยเท่านั้นนะครับ ความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ พี่ว่าสวายเป็นตัวที่ไม่ค่อยแพงนะครับ ไม่จำเป็นต้องปั้นแพงแรงก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าต้องการความแรงจากสกิลถามว่าต้องขึ้น Master สามไหม เออไม่ถึงขนาดนั้นนะครับ เพราะว่าถ้าใช้งานทั่วไปเนี่ยเลเวลเจ็ดก็อยู่หมดนะครับ แต่ว่าสำหรับสกิลสามเนี่ยถ้าต้องการเอาไปผลักจริงๆต้องขึ้น Master สาม แล้วก็ถ้าต้องการให้ขวดแรงว่าขึ้น Master สามก็ได้นะครับ ทั้งหมดของไลฟ์รีวิวก็เท่านี้ครับ ส่วนตัวพี่ถูกใจนะครับ พี่ชอบนะครับ พี่ชอบสกิลสองโดยเฉพาะเลยนะครับ สกิลสามแอบชอบเฉพาะที่มันติดสองฮิตนะครับ ดังนั้น แกอาจจะเห็นพี่ขึ้น Master สามท่าสอง และท่าสามนะครับ เอาละวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ หวังว่าน้องจะใช้ประโยชน์จาก Swire นะครับ Elegant Witch ได้ ส่วนใครมีความคิดเห็นเพิ่มเติมนะครับ หรือว่ามีตรงไหนผิดอีกนะครับ ก็ช่วยคอมเมนต์บอกพี่หน่อยนะครับ เดี๋ยวพี่จะมาแก้ แล้วก็เดี๋ยวครั้งหน้านะครับ เราจะได้เจอโอเปอเรเตอร์รายอื่นบ้างนะครับ แล้วก็คลิปรีวิวจะกลับมาแล้วนะครับ แต่ว่าก็คงจะเป็นรูปแบบเดิมแบบนี้แหละนะครับ ก็ลองแนะนำกันดูแล้วกันว่าพี่ควรปรับปรุงตรงไหนบ้างนะครับ ส่วนวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ หวังว่าน้องๆจะชื่นชอบนะครับ ขอให้น้องสนุกกับเกม Arknights แล้วก็เอาไว้เจอกันไลฟ์หน้านะครับ พูดอย่างนี้เดี๋ยวมีคนว่าทักผิดอีกว่าไลฟ์นะครับ เออช่วงนี้ไลฟ์บ่อยไง เอาว่ามีโอกาสเจอกันก็คลิปหน้าด้วยแล้วกันนะครับ แล้วที่เห็นอยู่นี้นะครับ สปอนเซอร์ PowerPay บริการรับเติมเงินนะครับ เป็นสปอนเซอร์ช่องมานานกว่า หก ปีแล้วนะครับ ค่ายนี้เป็นค่ายที่น่าเชื่อถือและเป็นเบอร์หนึ่งของประเทศไทยเลยนะครับ ไม่มีค่ายไหนที่น่าเชื่อถือเท่ากับค่ายนี้อีกแล้วนะครับ เพราะว่าสามารถเติมเกม Arknights ได้นะครับ เกม Azur Lane นะครับ เกม Genshin Impact นะครับ ค่ายมิวโยนี่เติมได้ทุกเกมเลยนะครับ แล้วก็ใครที่เล่นเกมของค่าย Blizzard ก็เติมได้นะครับ เอาว่าเกมดังๆเนี่ยเติมได้เกือบหมดเลย จะเติมเงินทั้งทีนะครับ จะเติมให้คุ้มค่าเนี่ยแนะนำ PowerPay นะครับ ขอบคุณ PowerPay ด้วยนะครับ สวัสดีครับ
榮華任我揀，是與非都清楚看真。